เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย ผมจะมาเล่นเซิร์ฟครับกันนะครับ ผมบอกนะวะเฮ้ยผมครับ ใครใน YouTube ได้นะครับ พิมพ์ อาร์วอนะครับ มันก็ไม่เชิงว่าเบสวอหรอกนะ มันก็ไม่ใช่สงครามเตียงนอนหรอกนะก็เป็นแบบมันให้ login ได้ อันนี้คนไทย ใครคนไทยพิมพ์หนึ่งสองสามนะครับ ผมขอบอก ผมจะ test ตลอดว่าใครคน ใครคนไทยพิมพ์หนึ่งสองสามนะครับ ใครคนไทยก็สามารถมาทักได้นะครับผม โอเคนะครับ ผมทำอะไรผิดไปปกติหรือเปล่า นี่ นี่ โอเค ผมจะปิดไว้นะครับ แล้วผมจะไปทางนี้ ทางไหนวะ ไป นี่นะครับซอมบี้กดที่ตัวซอมบี้เลย เอ้ย วอตแล้วไง อ๋อโอเคนะครับแบบโหลดแล้ว ผมอยู่สีแดงนะครับ ใครที่ไม่รู้นะครับ ก็ดูเพื่อนนะครับ หรือไม่ก็ดูข้างล่างนะครับ ทีมทีม red นะครับ มันจะเขียนว่า ทีม red นะครับ จะมีธนูให้นะครับ มันจะมันจะสุ่มแต่ละด่านว่า คุณอยู่ด่านอะไรยังไงนะครับ ผมไปดีกว่า เดี๋ยวมันจะยิงธนูระเบิดใส่ผม จริงๆเซิร์ฟนี้มันไม่ lag หรอกครับแต่แค่ ผมอัดครับมันก็เลยนะครับผม โอเค เอื้อ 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 ผมว่าผมทำอะไรผิดปกตินะ ลืมเปิดเสียง ลืมเปิดเสียง อ่ะผมเล่นเซิร์ฟอื่นดีกว่า เซิร์ฟนี้เนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะไม่ค่อยชอบ อ่าเสียงตุ๊กแกนั่นไง นะครับ อันนี้ผม เอ้ย กดผิดอ่ะ มันก็เติมเต็ม คือเสียงตุ๊กแกแล้ว เดี๋ยวผมจะขอ login L O G I N หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าศูนย์นะครับ นี่คือรหัสของผมห้ามใช้อะไรโดยเด็ดขาด ผมขอทับ home นะครับ แล้วก็ไป O M เฮ้ย O M E นี่ผม set home ไว้นะเนี่ย บ้านผม เฮ้ย เพื่อนผมมันเพื่อนผมมาทำแล้วเหรอ ฮะ มีชั้นหนึ่งด้วยเหรอ เออ นี่มีชั้นด้วยแฮะ เฮ้ย ขึ้นไปชั้นบนว่าอะไรเนี่ย นายอยู่บ้านเราไปอยู่บ้านเราเปล่า คืออะไรวะทุบออกนี่บ้านผม ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เออ ก็จกหายอะ จกหายแฮะ จกหาย จกหายเฉยก็จกหายเฉย ก็จกหายไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไม่ค่อยไปขุด เฮ้ยทำไมเพื่อนผมมันทำอย่างนี้เนี่ย โอ้ยไม่เข้าใจเลย ตรงนี้เดี๋ยวทุบออกตรงนี้มันไม่สำคัญนะ ถามว่าแอปเปิลผมมาจากไหนผมทุบ ผมทุบใบไม้แล้วได้ โอ้ นี่ค่อนข้างนะครับ มันยังไม่แหลก เพราะว่าคุณไม่ได้อัดคลิปใครใครอัดคลิปก็ ลองดูนะครับมันแหลกมาก ขอบอกเลยแหลกแหลกแหลกแบบโคตรๆอ่ะ ผมจะเก็บไว้นะครับหิน หินเอ้ยเหล็กนะครับ ผมจะเก็บไว้ชึบยาแห้งก็เก็บไว้ นี่เอ้ย เออบ้านผมนะไม่ใช่อเล็กนะบ้านผม พูดจริงบ้านผม บ้านผมนะ เชื่อได้ F E A T G A M E R C H A N N E L ไม่ได้เข้าไม่เข้าไม่นานนะครับลืมเลยลืม ผมขอพิมพ์ใหม่นะครับผมพิมพ์ผิด ครับเออ F E A T เฟีย G A M E R ขอเป็นสีส้มนะครับ Channel C H A N N E นะครับ โอเค ผมก็คงทำคลิปต่อต่อไปนะครับ เฮ้ยกระบองเพชรผมหัก ที่ชั้นใต้ดิน เราเขา ไปเลย ฝากของได้ เพื่อนผมนะเพื่อนผม เสียงแล้วขออภัยนะครับ ทุบออกดีกว่ามันไม่ มันไม่ใช่บ้านคนอื่นนะบ้านผมจริง ผมได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเล่นเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ชวนชวนเพื่อนผมมาเล่นนะครับ เฮ้ยไม่ได้เข้าเซิร์ฟนานประหลาดไป อ๋ออันนี้ไม่แปลกหรอก เป็นของผมเอง เพื่อนผมเองเอ้ยบ้านนี้ผมเคยมาแทงนี่หว่า เอาของมาวางบ้านเหมือนแบบ ละละกะเลยอะ โอเค นะผมจะไปเอาทราย ที่ทะเลทรายผม ผมก็วิ่งไปเรื่อยๆปุ๊บ ผมจำทางกลับได้นะ แค่วิ่งลงไปเรื่อยๆง่ายๆเอง ง่ายมาก เข้ามาแถวบ้านผมย่าไป ทุบนู่นทุบนี่นะครับ เฮ้ยคน ผมเจอคนนะ อยู่ใต้ดินมั้งหรือไม่ ไม่ได้อยู่ใต้ดินนี่หว่า ใครวะเนี่ย เฮ้ยดาบ enchant ด้วยแต่เราดาบเพชรนะ <laughs> ไปละโดนะครับสามารถมาเช่าได้ ไม่ใช่คอนโดผมหรอก คีคี โอ้ย ขอขุดทรายก่อน ขอขุดทรายไปเยอะๆเยอะเยอะๆเลยนะครับเพราะว่า มันอันนี้ มันแบบว่าเหมือน เหมือนว่าขี้เกียจมานะครับขี้เกียจมา ผมใช้ตัวอัดเหมือนเดิมแล้ว ตอนนั้นมันโหลดไม่ได้ โอเคไปละ ชื่อโอเคยี่สิบหกอันโอเค เอาหญ้าแห้งมาจากไหนวะ วางไป แล้วกลับบ้านแบบง่ายๆเลยครับ H O M E H O M E นามาแวเฮ้ย บ้านผมบ้านผม คือบ้านผมมันคือบ้านผมเข้าใจบอ เฮ้เฮ้เฮ้ นี่บ้านนี่บ้านกูจริงๆไม่ได้เลิก ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยไม่ได้เกิก ผมขอทำ นี่เอา crafting table ไปเผาเลย จะได้ประหยัดประหยัดหน่อย ทรายก็ที่เหลือก็เก็บไว้ เผาให้เสร็จผมอันนี้ แต่กระจกมันขาด เอ้ยเดี๋ยวผมบอกมันก่อน อัดคลิป อยู่ นะ ครับ นะครับนี่ Gamer Channel บอกอยู่แล้วว่าเฟียเป็นเกมเอ้ยบอกว่าผมมาเป็นเกมเมอร์อยู่แล้ว เอ้ยอ๋อผมกด shift อยู่จะกดทำไม เฮ้ย ผมนี่ เร็วๆสิ ใครฆ่ากันอะไรเนี่ย ชุบ นี่ผมสามารถเดินทะลุดูได้ดอเท่ เท่เดินไปเดินมามันก็จะตกแบบนี้ อีกอันเดียวอีกอันเดียวชูชูนายชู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 เย่ ชึบ ชึบ ทำบันไดด้วย จะได้สะดวกสะดวกหน่อย ขอเก็บอันนึง ชึบเอาไปให้หมด เก็บไปให้หมดกระจกแกเอามาให้เราสองอัน กระจกกระจก แล้วอันนี้มาจากไหนแฮะ ผมก็คืนมันไปแล้วนี่ จาก ผมก็อันนี้เลย นี่ไงเลย ว่าหายไปไหน อยู่นี่นี่เองมาซ่อนอยู่นี่ นะครับโอ้ยนี่ก็เช้าแล้ว โอเค โอ้ยเช้าละบรรยากาศดีมากไม่ได้นอนมา ไปดีกว่าเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอคัดแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับผมก็ อ่าถ้า ถ้าผมลงแล้วมีคนอะไรนะครับแล้วถ้าถ้ามีคนแบบเหมือนว่าพูด เหมือนว่าถามอย่างเงี้ยนะ หรือว่าคอมเมนต์อ่ะอ่ะแล้วมีแบบชื่อ FEAT GAMER Channel ไปอ่ะ แต่ไม่ใช่เครื่องผมนะอันนี้เป็นเครื่องเล่นเกมนะ นี่เป็นเครื่องเล่นเกมอีกเครื่องหนึ่งผมจะไว้ต่อ มันจะตกนะ อีกเครื่องผมจะเอาไว้ตอบนะครับ ที่เขียนว่า FEAT GAMER Channel เป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ นั่นแหละก็สามารถไปอันนั้นได้ แต่ผมก็ไม่ ผมก็ลบคลิปอะไรไปแล้วนะครับเพราะว่า ตอนนั้นตัวอัดเกมมัน อัดไม่ได้นะครับแล้วผมก็ ตอนนั้นผมก็มันมันอัดเกมไม่ได้เออก็ไม่อัดก็ ลบวิดีโอทิ้งไปให้หมดเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ถอดซิมออกถอดอะไรออกแล้วก็ไปใส่เครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องนี้เป็นเล่นเกมเพราะว่าเครื่องหนูมันโหลดไม่ได้นะครับ ก็ คุยอะไรบ้านฟรีคุยฟรี โอเคนะครับ อันนี้บ้านมีของให้ เฮ้ย มีของให้แค่เนี้ย โธ่ไม่เอาก็ได้โธ่ใครๆก็มีแบบเนี้ย ได้เอ้ย นี่เหมืองใครวะ ไม่เอา โอเค ไอ้ตรงไหนที่มันแบบว่า เหมือนว่าเป็นหลุมแบบนี้นะครับ แล้วมีบล็อกอะไรอุดแปลกแปลกแปลกลาดไปนะครับ นั่นแหละแสดงว่ามีคนวางกับดักนะครับ ผมเคยตกลงไปลูกตายเลย นะครับ ไอ้พวกนี้มันไม่ยอมอุด ผมก็ไม่ยอมอุด <laughs> โอเคนะครับ ผม นี่ก็เป็น อ่ะ เดี๋ยวผมจะไป อ่ะ นี่ก็มันก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่ เออ เนี่ยบ้านผม ไม่ทำไมต้องพูดเนิ่นเนี่ย ขี้ขี้ อันนี้ก็เป็นเหมือนว่าห้องเก็บของของผมนะ เดี๋ยวบ้านจริงวันนี้ผมจะไปสร้างด้วยกันเลยนะครับสำหรับกิจ ยังไม่สำหรับนี่ เดี๋ยวต่อ part สอง